เออขอถือว่างาน ทำเสร็จไปแล้วว่าใส่เสร็จลัก ไม่กล้ามาหรอกเอาใส่ลักไปแล้ว ไม่ใช่ใส่ไฟไม่ใส่สื่อสาร ใส่โทรศัพท์ อ๋อเรืออะไรเดี๋ยววัน ใส่ไฟในร้าน มีใส่สื่อสารใส่อินเทอร์เน็ต มันมันทำได้มันไม่เอา ใส่ก็ไม่ใช่
ถูกลงไปไม่ได้ขึ้นสะพาน
ครับ
นะฮะเชิญชิดซ้ายหน่อยครับคุณแม่
ครับ
ด้วยน้ำหนักแต่ละคนรวมเสร็จแล้ววันนี้ประมาณสองแสนกว่ากิโลพอดี
ครับ
นะฮะอาเชิญเชิญ
ครับ
กระเป๋าที่สะพายนี่นะฮะเนื่องจากว่าทุกคนสะพายเฉียงนะครับสะพายเฉียงนะฮะให้เลื่อนกระเป๋าเนี่ยไปไว้ด้านหน้าเหมือนเอาพาดคอไว้เพราะว่าถ้าสะพายเฉียงเนี่ยจังหวะที่เขาตะอีนะฮะหรือประทับตาเนี่ยอาจจะไปโดนสายกระเป๋าเพราะฉะนั้นลายมันจะไม่เต็มเสื้อฮะ แล้วหลายหลายคนนี่ก็จะใส่เสื้อตัวเดิมมาที่เคยโป๊ยหาดเมื่อปีที่แล้วปีก่อนหน้านู้นหน้านี้ฮะสำหรับเสื้อโป๊ยหาดเลยนะครับอันนี้ก็ บอกให้ทราบไว้
ครับ
เห็นไหมเสื้อบางคนนี้ก็จะเป็นเสื้อเฉพาะสำหรับวันโป๊ยหาดเลยก็ถือว่าเป็นความคลาสสิก
ครับ ครับ
เก็บไว้ อีกหน่อยก็ใส่กรอบ
ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเยอะๆก็บริจาคพิพิธภัณฑ์อังยุยตุยได้นะครับ
ยังคงประชาสัมพันธ์หลายๆคนที่จะเดินลงมาทางขึ้นไม่อนุญาตทุกกรณีนะครับ นะฮะนั่งรอในเต็นท์ได้เลยแล้วออกทางด้านหลังไปหมดเลยครับจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีไม่ว่าบ้านจะอยู่หน้าอาร์มหรือซอยภูทรตรงนี้ก็ตามปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มขอให้คุณทุกคนให้ความร่วมมือและเข้าใจด้วยวันนี้ไม่ได้มีแค่คนภูเก็ตอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นครับสวัสดีนะยังมีอีกหลายคนที่เพิ่งจะเดินทางขึ้นมานะน้องบุญเต็ง
ครับ
นะแล้วก็หน้ากากอนามัยยังเอาไว้ใต้คางกันอยู่นะครับ
ครับ
นะฮะอย่างที่ คุณอามวยแจ้งไว้แต่ช่วงแรกนะครับบอกว่ามันจะต้องเป็น new normal
ครับ
เราก็ต้องทำตามมาตรการไปด้วยนิดนึง
ครับ
นะครับหลักๆก็ที่เราต้องการในค่ำคืนนี้คือเอ่อเราใจเป็นหนึ่ง
ครับ
นะเรามาร่วมพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
ครับ
นะเราก็ต้องทำตามมาตรการกันนิดนึงนะครับนะขอให้ทุกท่าน ให้ความร่วมมือนะแม้กระทั่งเด็กที่มากับ เราก็แล้วแต่ผมสังเกตเห็นนะฮะพาลูกพาหลานมาให้ลูกสวมใส่หน้ากากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
นะหน้ากากเอามาไว้นี่ไม่ใช่หมวกกันน็อกไปป้องกันตำรวจมาแล้วก็ต้องใส่นะฮะ
ครับ ครับ
มาแล้วก็ต้องใส่ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เด็กทุกคนทุกเพศทุกวัยเหมือนกันหมด
ครับ
นะฮะใส่ให้เป็นพยายามพูดกันมาแต่ช่วงหัวค่ำแล้วนะครับว่าดูแลทรัพย์สินดูแลเด็กๆคนที่เด็กหายเนี่ยไม่ถือว่าเยอะ
ครับ
แล้วก็เจอคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆมาด้วยเนี่ยนะครับถ้ามีกระดาษปากกาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเขียนเบอร์โทรของท่านใส่กระเป๋าของเขาไว้ด้วยนะเผื่อไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับเผื่อเบอร์เผื่ออะไรเนี่ยทีมงานจะได้โทรหาคุณได้นะครับผม
ครับ
นะ
ตอนนี้สองเคสเองนะครับเรื่องของเด็กสูญหายนะครับแต่ว่าเราพบเจอครับ
ส่วนการจัดการคิวเห็นไหมฮะเดินต่อคิวกันขึ้นมานี่ถือว่าไม่นานนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีแล้วครับพี่
ครับ
จาก สิบเก้านาฬิกามาร่วมสองชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับ
ครับนะวันนี้คนมาร่วมพิธีที่ศรัทธานับถือนะร่วมหมื่นนะครับมากันเยอะแยะมากมายมากันตั้งแต่ห้าโมงเย็นกว่าๆแล้ว
ครับ ครับ
นะแต่พิธีกรรมเนี่ยนะเราเริ่มกันที่สองทุ่ม
ครับ
นะครับ แล้วก็ปีนี้นะฮะทุกท่านที่เพิ่งจะเข้าร่วมในครั้งแรกนะ